สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นุกไม่อยู่บ้านนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ นุกอยู่ที่หน้าร้านนะคะ Henryfry หรือว่า ก็ Henryfry นั่นแหละ ไม่มีหรือว่า เป็นร้านไก่ทอดนะคะ ที่อยู่แถว ถนนเส้นเจริญกรุงนะคะ อยู่ไม่ไกลจากวงเวียน 22อะค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ จะ บอกพิกัดนะคะ ไว้ใต้คลิปนะคะ เผื่อใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะมาตามรอยนุกนะคะ แต่นุก confirm ว่านี่ยังไม่ได้กินแต่ confirm เลยนะ นุก confirm ว่าน่าจะอร่อยนะคะ เพราะว่าคิวแน่นมากนะคะ ต้องจองล่วงหน้ากว่าที่จะมาได้เนี่ยก็จองเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยคนอยู่เต็มร้านเลยนะคะ ตอนนี้ก็รอตามเวลานิดนึงนะคะ เพราะว่า เราโทรมาเราได้เป็นคิวช่วงบ่ายนะคะ วันนี้พอดีว่านุกไปทำธุระที่มหาลัยนิดนึงนะคะ แล้วก็เลย มีโอกาสได้เลยมาเลยนะคะ เพราะว่าเราแบบอยากกินแหละอยากกินนานแล้วไง เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ ถ้าได้คิวแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ว่าในร้านนะคะจะมีเมนูอะไรน่าทานบ้างนะคะ แต่จากที่ดูมาเหมือนเมนูจะไม่เยอะนะคะ จะเน้นเป็นแบบไก่ทอดนะคะ เป็นวาฟเฟิลนะคะ แต่จะได้เห็นกันนะคะว่า น่ากินและอร่อยจริงหรือเปล่าบ๊ายบาย ตัวนี้เป็นเมนูของที่ร้านนะคะ เมนูดูผ่านสมรภูมิมาอย่างยาวนานนะคะ นี่คือชื่อร้านค่ะ Henryfry Fried Chicken นะคะ ก็มีไก่ขายแยกเป็นชิ้นด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเซตนะคะ เซตก็จะมีตั้งแต่ไซส์ S นะคะ M แล้วก็ L นะคะ เขา recommend เป็นไซส์ M ไว้นะคะ แต่ว่านุกมีทานข้าวมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพราะว่าหิวรอไม่ได้นะคะ ได้คิวช่วงบ่ายเลยนะคะ ก็เดี๋ยวคงจะเอาเป็นไซส์ S นะคะ แล้วก็ เพิ่มเป็นตัวของสปาเกตตี้นะคะ2จานตัวนี้ ดีกว่านะคะ เมนูประมาณนี้ ไอ้ที่เขา กากบาทไว้อย่างนี้ก็คือน่าจะยกเลิกการขายไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวทานข้าวอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูที่ของหวานนะ เพราะว่าของหวานก็ จะมีหลายหลายอย่างนะ ทั้งไอศครีมนะคะ แล้วก็เป็นตัวของ อันนี้พานาคอตต้านะคะ เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง จานแรกของเรามาแล้วนะคะ เป็นกะเพราสปาเกตตี้กะเพราไก่ทอดนะคะ คือตอนพี่เขายกมาเสิร์ฟนุกตกใจมากเลย ดีว่านุก cancel คาโบนาร่าไปนะ ไก่ใหญ่มากคุณ นี่คือมือของนุกและนี่คือไก่ คือไก่อะวางเต็มจานได้เลยอะโอ้โห ใหญ่จริงนะคะ อันนี้เป็นจานแรกนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูจานที่2อีกจานหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นจานที่2นะคะ จะเป็นเมนูใหม่นะคะของเขา ไอตัวนี้แหละที่ทำให้นุก cancel คาโบนาร่าไปนะคะเพราะนุกอยากลองชิมดูนะคะ ก็เป็นวาฟเฟิลไก่ทอดนะคะแล้วจะมีไข่ดาวโปะมา1ใบนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับซอสของทางร้านนะคะ ซึ่งนุกก็ไม่รู้ว่าซอสของเขานะคะ เป็นซอสอะไรเหมือนกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นซอสพริกนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยนุกไม่มั่นใจเลยนะคะเดี๋ยวขอดมแป๊บ ดมแล้วนะคะ ก็ไม่รู้อยู่ดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะ ไปลองทานก่อนเลยนะคะ ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะมีเมนูไก่ทอดกับตัวของเฟรนช์ฟรายมาด้วยนะคะ จานใหญ่มากนะคะ มาก่อน2จานนะคะ เดี๋ยวจะมีไก่ทอดมาอีกนะคะ ตัวนี้เป็นสปาเกตตี้นะคะ กะเพรา ไก่ทอดนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นวาฟเฟิลไก่ทอดนะคะโปะไข่ดาวมาด้วยนะคะ มากับ2ซอสนะคะ ของทางร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมจากอะไรก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มชิมจากสปาเกตตี้ก่อนแล้วกันนะคะ
โดนไล่ออก
เอาแบบที่ยังไม่มีไก่นะ แบบชิมแบบเส้นเปล่าๆแค่นี้ก็ได้กลิ่นแบบกลิ่นกะเพรา กลิ่นซอสกะเพราขึ้นมาเลย
จอยบอกว่าจำยาก
อร่อย แต่ ถ้าใครอ่ะไม่ทานเผ็ดอ่ะ อาจจะ ต้องข้ามเมนูนี้ไปนะคะ คุณดูความกรอบของไก่เขา อันนี้เป็นไก่นะคะ ที่มากับซอสกะเพรานะคะ คือใหญ่มากอ่ะ คุณดูกำปั้นนุกดิ เนี่ยดูกำปั้นนุกนะ ดูฝ่ามือนุกเทียบ คือใหญ่มากค่ะ อันเนี้ย แล้วเราจะขอกินส่วนที่อร่อยก่อน ส่วนหนัง กับนี่
ไม่
ใส่เข้าไป
แต่ไม่ได้ว่าเทอมอะไร เขาสุ่มปะเขาไม่ได้เรียงตามเกรดใช่ไหม
คือ ตอนนี้น้ำลายแตกฟองในปากมากเลยอะอยากเอาคำนี้เข้าปากสุดๆอะขอเข้าเลยแล้วกันนะ
แต่กูจำไม่ได้กูขึ้นต้นหรือขึ้นปลายอะ
ได้ยินเสียงปะ
ว่าไม่ใช่ทำดีไว้มันแข็งดีอะ
ไก่อร่อย ไก่อร่อย
เมื่อวานเขาเข้าเวรมา
สมแล้วที่ต้องรอคิวกัน อันนี้ขนาดเป็นแค่เป็นไก่ที่มากับตัวสปาเกตตี้นะคะ
สนุกดี
เดี๋ยวเราไปอีกที่เมนูหนึ่ง เมนูนี้เขาบอกเป็นเมนูไหน เมนูใหม่ของที่ร้านนะคะ จะเป็นตัว
บอกเขาไม่รู้เป็น
วาฟเฟิลนะคะ บวกกับไข่ดาวแล้วก็ไก่ทอดด้วย ดีนะเราไม่ได้สั่งไก่ทอดมาเยอะ เพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันจะต้องมีในเมนูพวกเมนูแบบนี้ไง แต่เราไม่คิดว่ามันจะมาแบบใหญ่ขนาดนี้ อ่ะ เดี๋ยวขอตัดไข่ที่เขากินยังไงเขาแบบเฉาะลงไปเลยปะ เราเฉาะเลยแล้วกันนะ ฟรึบ เอาไข่มา ไข่ก็จะเป็นแบบเยิ้มๆหน่อยนะคะ อันนุกเอามาวางข้างล่างดีกว่า อุ้ย
แต่กูเหนื่อยไงเออแล้วก็ตื่นเช้า
นี่นะคะ นี่คือไข่ แต่นุกขอลองชิมซอสนี้ก่อน นุกอยากรู้ว่าคือซอสอะไร มันคืออะไรอ่ะ เนี่ยมันเป็นซอสอะไรไม่รู้อ่ะ ถ้าไม่บอกว่าซอสนี่คือคิด ว่าเป็นเฉาก๊วย <laughs> รสชาติไม่คุ้นน่ะ no idea เหมือนคล้ายๆกับลูกเกดอะหรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวต้องลองถามเขานะคะ
แต่ว่า
ขอบคุณค่ะโอ้ใหญ่มากเดี๋ยวขอถามนิดนึงนะคะเอ๊ะตัวนี้คือซอสอะไรเหรอคะ
เป็น balsamic jam ค่ะ จะเป็นแยมหัวหอมนะคะ
อ๋อเป็นยำหัวหอมขอบคุณค่ะ อ๋อไม่ใกล้ที่เราคิดเลยว่าเป็นลูกเกดอะเป็นแยมหัวหอมค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวยังไง ก่อนที่เราจะไปชิมจานนี้ นุกจะให้ดูไก่ที่เพิ่งมานะคะ อันนี้เป็นไซส์ S นะคะ แล้วคุณดูไก่กับหน้านุกดิคุณดู ใหญ่มาก อันนี้เป็นไซส์ S ย้ำก่อนนะคะ จะมากับแตงกวาดองนะคะ แล้วก็มีตัวซอสของทางร้านนะคะ แล้วก็เป็นตัวของเฟรนช์ฟรายนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ไก่ใหญ่มาก คุณดูแขนของกับไก่ เทียบกันแบบจะ กำปั้นกับไก่ หน้ากับไก่ นี่ถ้ายกน่องมาได้นี่จะเอามาเที่ยวแล้วใหญ่กว่าน่องนุกแน่นอนอ่ะอันเนี้ยไก่อันเนี้ย โชคดีของนุกมากๆนะที่สั่งมาแค่ไซส์ S นะคะ
ต้องปรับตัว
อ่ะโอเค เดี๋ยวขอชิมวาฟเฟิลก่อนตักแล้วเรียบร้อยนะ
สบาย
นี่เราจะเอาไข่มาโปะนิดนึง เพราะมันน่าจะกินด้วยกันอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็ไก่ โอ้โหคุณดูความกรอบ
เตียงก็แบบเก่า
แล้วก็ใส่กับซอส ซอสอะไรไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นซอสพริก แต่นุกแอบแปลกใจนะ เพราะว่ามันเป็นแบบ มันไม่เคยกินแบบเนี้ย มันเป็นวาฟเฟิลแล้วก็ไก่ เพราะวาฟเฟิลในความคิดนุกอะมันน่าจะเป็นแบบอาหารหวานปะของหวานขนมอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวลองคำใหญ่มากเลยค่ะ
20 นาทีก็
เฮ้ยมันเข้ากันได้ไงวะ คือนุกไม่คิดมันจะเข้ากันเลย แป้งวาฟเฟิลเขาอะค่ะ จะเป็นแป้งวาฟเฟิลไม่กรอบนะคะ เป็นแบบนิ่มๆเลยนะคะ แล้วพอเอามากินคู่กับไก่อะกับน้ำจิ้ม ซอสพริกเขาอะอร่อยมากเลย
ไม่ได้กินแต่ว่าพี่สาว
ซอสพริกเขาเหมือนคล้ายๆกับซอสพริกศรีราชานะ จะมีความแบบรสชาติแบบเผ็ดๆหอมๆหอมๆพริกนะคะ
ยากอะใช่ไหม
ใส่มาด้วยนิดนึงโหเมื่อกี้คือแบบเฮ้ยมันเข้ากันเฉยเลยอะ
คนเดียวเว้ยเพราะว่าพี่กูแบบจอง
มันเข้ากันได้ไงอะ มันเป็นความแปลกที่ลงตัวมากเลยอะ
เดียวเลยที่ ซื้อของใช่ไหม แล้วมันก็แบบเดินเยอะมากไปเดินไปถาม
อร่อย
จองอะไร
อร่อยมาก
เก็บไป
เราจะไปที่เมนูหน้าค่ะ เป็นไก่ทอดค่ะ
ประมาณ12,000
หนีไปล้างมือมาแล้ว ขออนุญาตนะคะ ไม่ใช้แล้วค่ะ ไม่ใช้ช้อนส้อมแล้วนะคะ เราจะใช้มือในการกินเลยนะคะ ตัวนี้เป็น fries ของเขานะคะเดี๋ยวหนูขอลองชิมจาก fries ก่อน
ไม่ใช่แบบ5 ทุ่ม6 โมงนะแต่5 ทุ่มเราแบบ24 ชั่วโมงแล้วอีก6 โมงเก็บแบบ6 โมงเช้าไม่แบบราคา
อร่อย
ราคาถูก
ซอสจิ้มอ่ะลืมถามเขาว่าทำจากอะไร แต่อร่อยมาก มันจะมีความแบบหอมๆหวานๆมันๆนะคะ แล้วก็เปรี้ยวนิดเดียว เป็นความนัวๆนะคะ
อ้าว
อร่อยอ่ะซอสอร่อยอ่ะ เกือบมาลงมือ จีไก่ก่อนแต่ไก่ค่อนข้างร้อนเลยนะ เปลี่ยนใจไปใช้ ขอชิมหนังก่อนแล้วกัน
ได้ ได้ประมาณ3
แต่เดี๋ยวเปลี่ยนใจนิดนึงใช้ช้อนส้อมในการแงะมันก่อนนะคะเพราะมันร้อนมากอันนี้นุกสั่งเป็นตัวของอกนะคะ เป็นอกกับสะโพกไปตัวนี้น่าจะเป็นอกนะคะแต่มันเป็นอกที่ไม่เหมือนอกทั่วไปปกติอนุกจะไม่ค่อยชอบกินส่วนอกเพราะว่าอกมันจะแห้งใช่ปะแต่เดี๋ยวฉีกให้คุณดู อันนี้คืออกของเขาคุณดู คุณดูความจุยซี่ดิ สิ่งนี้คือเนื้ออก อันนี้คือสะโพกนะแต่อกจุยซี่มากค่ะ โอเคนี่ชิ้นนี้ ฉีกก่อน ดูควันดิ ดูควัน ขอจิ้มแล้วนะ ชึบ เอาละ ร้อน อร่อย ทอดดีมากทอดยังไงวะทอดแบบงง อันนี้เป็นหนัง
ปกติไม่กินแบบมื้อแบบข้าวปกติก็แบบไม่เกิน1,000 200 บาท
แล้วเดี๋ยว แหวกไก่ข้างในให้ดูว่าเป็นไง นี่ค่ะ เนี่ยคุณดูดิเขาทอดข้างในสุกมากเลยนะ โอ้ยไม่ไหวแล้วฉันจะตาย ฉันจะตายให้ได้เลยถ้ามันไม่ร้อนอ่ะนุกบอกเลยนุกใช้มือทึงเลยนะแต่ตอนนี้พอดีมันร้อน <laughs> แต่ขอหนังอีกคำหนึ่งนะคะแล้วก็สำหรับการถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆดูมันจะจบลงแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปลุยกันละ
เขาก็มาขายแถวเนี้ยเอ้ย นั่นดิน่าจะแบบทำงานสายเดียวกันนะ ไม่ใช่พี่สาวเป็น ทำงานแบงค์ชาติ อะ จะลาออกแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่หมับแล้ว อิ่มแล้วค่ะตอนนี้อิ่มมากอิ่มแบบไม่สามารถที่จะเดินกลับได้นะ กำลังคิดว่าจะกลิ้งกลับไปแทนการเดินนะคะ อิ่มเพราะไก่มันใหญ่มากแล้วคือนุกอะด้วยความที่นุกแบบ จริงๆจะบอกว่าหิวมากไหมก็ไม่ใช่นะเพราะเรากินข้าวมาก่อนหน้านี้แล้วนิดนึงอะแต่แบบพอมาเห็นอะมันก็อยากกินไปทุกอย่างอะแล้วด้วยความที่แบบเรารู้สึกแบบอยากกินร้านนี้มานานมากแล้วใช่ไหมเราก็จัดไปแบบโดยที่ไม่ได้ถามสุขภาพที่ร้านเขาก่อนเลยว่า มันใหญ่ไหมจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จัดเต็มเลยนะคะไปประมาณ จานหลักไป2นะคะแล้วก็มีเป็น ไก่ทอดนะคะ ดีว่าไก่ทอดอะใส่เป็นไซส์ S มาเนี่ยขนาดเป็นไก่ทอดไซส์ S นะนุกยังแบบมีเนี่ยเหลือกลับบ้านนะคะ ต้องห่อกลับบ้านนะคุณกินไม่หมดอะพยายามยัดแล้วเต็มที่แล้วนะคะ ก็สำหรับ ร้านHenryfry นะคะ Fried Chicken นะคะ ไก่ทอดเขามัน มีความพิเศษเนอะนุกไม่เคยกินไก่ทอดลักษณะเนี่ยจากที่ไหนมาก่อนนะคะ โดยเฉพาะที่ทำให้นุกเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ ก็คือส่วนของหน้าอก ปกติอะเรากินหน้าอกอะ นุกจะเป็นคนไม่ชอบกินหน้าอกนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันแห้งนะคะแล้วก็ไม่อร่อยนะคะ แต่ของที่เนี่ยอร่อย แล้วข้างในนะคะมันมีความจุยซี่นะคะ มันมีความหมักถึงเครื่องนะคะ มันไม่มีความแห้งเลยสักนิดเดียวนะคะ ตัวแป้งนะคะ แป้งก็หมักมาได้อร่อยนะคะ ตัวแป้งจะมีความแบบหนาหน่อยนะคะ ตามสไตล์ของการทอดไก่ที่ร้านเขานะคะ ซึ่งก็แล้วแต่คนชอบนะ ส่วนตัวนุกชอบอยู่แหละเพราะนุกชอบเป็นคนชอบกินแป้งนะคะ <laughs> แต่ เราจะบอกทุกคนเลยนะว่า ถ้าใครจะมาทานนะคะ อย่าหน้ามืดตามัวนะคะ เพราะว่าอาหารที่ร้านเขาใหญ่มากนะคะ ไก่ก็ชิ้นใหญ่มากนะคะ รอบหน้านุกกะว่าถ้าเกิดหนูมากินอ่ะนุกก็จะสั่งเฉพาะแค่ไก่ทอดนั่นแหละคือกับอยากกินแบบเต็มที่กับไก่แบบให้เต็มที่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วน ตัวจานหลัก2จานที่นุกสั่งมานะคะ ตัววาฟเฟิลนุกชอบวาฟเฟิลเขานะนุกไม่รู้ว่าเขาผสมอะไรไปนะคะ สีมันจะไม่ใช่เป็นวาฟเฟิลออกแนวขาวๆอ่ะ สีมันจะเป็นนวลๆเหมือนไข่เป็ดอ่ะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่นุกชอบค่ะ มันมีความแบบนุ่มๆนะคะ มากินคู่กับไก่ทอดนะคะ แล้วก็ ไข่ดาวนะคะ อร่อย ลงตัวแบบไม่น่าเชื่อ แต่ไอตัวซอสกะเพราเขาว่าไออะไรนะสปาเกตตี้ซอสกะเพราไก่กรอบนะคะ ตัวไก่อะก็คือเหมือนกันแหละนะคะเขาก็เอาไก่ที่ทอดนะคะมาโปะใส่นะคะ ตัวซอสกะเพราอะกินเข้าไปคำแรกคำที่สองอะ โอเค ไม่มีประเด็นอะไรแต่พอกินเข้าไปเยอะๆอะนุกรู้สึกว่ามันมีความแบบ ค่อนข้างเค็มเหมือนกันค่ะในระดับหนึ่งเลยนะคะ ก็ยังไงนะคะ ใครที่ ไม่กิน เผ็ดนะคะ ก็อาจจะ จริง ๆ มันก็ไม่เผ็ดมากนะ แต่ด้วยความนุกเป็นคนกินเผ็ดไงนุกก็เลยไม่รู้ว่าเผ็ดของแต่ละคนไม่เท่ากันเนอะเอาเป็นว่าใครที่ทานเผ็ดไม่ได้เลยนะคะ ก็เลี่ยงเมนูนี้ไปนะคะ หรือว่าใครที่แบบไม่ชอบแบบอาหารที่มันมีความมันนะคะ หรือว่า กินไปแล้วมันจะออกแนวแบบ เค็มๆนำนิดนึงก็อาจจะเลี่ยงเมนูนี้ไปนะคะ แต่ตัววาฟเฟิลเนี่ยแนะนำนะคะนุกชอบ <laughs> การส่วนตัวนะ แล้วก็ไก่ทอดเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่ามาต้องสั่งนะคะ เอาล่ะได้เวลาที่นุกจะกลับบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนนุกกลับบ้านนุกขอแวะไปทำบุญแถวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะได้กลับบ้านนะคะ กินอิ่มอิ่มทั้งกายแล้วก็อิ่มทั้งใจนะทำบุญกลับบ้านไปด้วยนะ ได้บุญกลับบ้านไปด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่อยากให้กำลังใจนุกนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า